หยอดน้องหมีหลับกันค่ะ ปัญหาที่ตูนเจอตอนแรกในการหยอดน้องหมีนะคะ ก็น่าจะเป็นตรงเรื่องตาค่ะ ตอนที่แกะน้องหมีออกมาครั้งแรกก็แอบตกใจตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าน้องหมีเราตาค้ำนอนน้อยไปแล้วอะวันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหาของตูนค่ะ ตูนจะผสมวุ้นกะทิสีน้ำตาลมานิดนึงนะคะ จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันค่ะจิ้มไปที่วุ้น และนำมากรีดตรงร่องตาให้น้องหมีค่ะ เหมือนเรากรีดอายไลเนอร์ให้เขาค่ะทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่อยๆ แต้มแล้วก็กรีดน้ำวุ้นลงไปในร่องค่ะ ตรงจมูกน้องหมีข้างในก็ใช้วุ้นสีน้ำตาลแตะลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันเก็บทรงวุ้นให้เข้ารูปนิดนึง จากนั้นก็หยอดน้ำวุ้นสีขาวทับลงไปได้เลยค่ะ ตรงที่เป็นจมูกอันใหญ่ วางพักไว้นะคะ ให้วุ้นตรงจมูกเขามีความตึงๆตัวนิดนึงค่ะ แล้วเราค่อยมาหยอดตรงตัวกัน พิมพ์น้องหมีหลับจะใช้น้ำวุ้นอยู่ที่ประมาณ 150-160 กรัมนะคะ ชั่งวุ้นมาผสมสีและเทลงไปได้เลยค่ะ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วก็แกะออกมาได้เลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาน้องหมีที่ได้นะคะ เส้นอายไลเนอร์คมชัดเลยค่ะ ไม่นอนน้อยแล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ